สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะเริ่มใช้โปรแกรมออกบิลขายภายใน 3 นาทีนะคะ โดยใช้เอกสารที่เราออกแบบไว้ในคลิปที่ผ่านมานะคะ เราจะเข้าไปที่ระบบการขายนะคะ แล้วก็ไปที่ขายสดใบกำกับภาษีใบส่งของใบเสร็จรับเงินค่ะ จากนั้นนะคะไปกดเพิ่มนะคะ เอกสารนะคะ วันที่ในเอกสารนี้เราจะทดลองเป็นวันที่ 16 นะคะ เดือน 9 นะคะ จากนั้นมาที่รายชื่อลูกค้านะคะ ซึ่งเราเตรียมไว้ในฐานข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ เดือนที่ใช้ภาษีก็จะเป็นเดือน 9 ค่ะ ประเภทภาษี 7% แวตแยกนอกตรงนี้ไม่ต้องแก้ไขนะคะ บาร์โค้ดสินค้าตรงนี้ถ้าหากมีเครื่องยิงบาร์โค้ดก็สามารถใช้เครื่องยิงบาร์โค้ดได้เลยนะคะ ก็เป็นบาร์โค้ดสินค้าจริงนะคะ หรือจะเลือกจากรหัสสินค้าซึ่งเป็นฐานข้อมูลที่เราเตรียมไว้ก็ได้นะคะ เป็นน้ำดื่มนะคะ ตรงนี้นะคะจำนวนที่เราขายนะคะ รอบนี้เราจะขาย 100 ขวดค่ะ โปรแกรมประมวลออกมาแล้วนะคะ การชำระเงินนะคะ เป็นเงินสดนะคะ หลังจากที่ตรวจความเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะกดบันทึกค่ะ มาแล้วนะคะ ที่เราบันทึกไว้สักครู่นี้วันที่ 16 เดือน 9 นะคะ อันนี้เราจะทดลองทำเป็น PDF นะคะ เพื่อส่งไฟล์ให้ลูกค้าค่ะ เลือกใบเอกสารแบบฟอร์มที่เราทำไว้สักครู่นี้นะคะ มาแล้วนะคะหน้าตานะคะของแบบฟอร์มที่เราทำไว้สักครู่นี้ บิลขายสดนะคะ เราจะเซฟไฟล์นี้นะคะเป็น PDF นะคะ และส่งไฟล์ให้ลูกค้าค่ะ บันทึกไว้ก่อนนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นเอกสารการขายสดนะคะ ซึ่งพร้อมส่งให้ลูกค้าได้เลยนะคะ ภายใน 3 นาทีรวดเร็วมากเลยค่ะ